สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Cast Gaming นะฮะ หลังจากที่ผมหายไปนานนะฮะ เออ หาโหลดแคนตาซีไม่ได้สักทีนะฮะ รีคอมใหม่ฮะ <coughs> นะฮะ โอเค วันนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนสกินสตรีมกัน อ่ะ ปกติเป็นงี้ ดูดูเป็นงี้นะครับ ถอยมาใหม่ เล่นไปแล้ว เยอะด้วย นะฮะ นะถอยมาใหม่ครับ สกินสตรีมปกติจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับประมาณนี้นะ แล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ Credit TVSkiller นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ของพี่เขาไว้นะฮะ โอเค ฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้นี่ ลิงก์นี้ไว้ด้านล่าง description นะฮะ ก็นี่นะครับ เป็นสกินสตรีมต่างๆ ส่วนตัวผมนี่ผมโหลดอันนี้มาแล้วนะฮะ Red Fire วันนี้จะมาเป็น Blue Plus มั่งนะฮะ กด preview ดูครับ อัดอยู่ป่าวะเนี่ย โอเค เนี่ยครับ จะเป็นอันนี้นะฮะ โหยแค่นี้ทางจะรวยฮะ นี่นะครับ จะเป็นแบบประมาณนี้เลย เราก็นี่เลย กลับไปนี่ ไปหน้านี้ แล้วกดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดครับ เริ่ม อ่า เปิดโฟลเดอร์ แล้วก็ เอ๊ะ เราเป็นไงวะ เอ้ย ผ่านแล้ว หมอไปที่โฟลเดอร์ Steam ครับ Steam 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 อะไรครับ Steam ครับ ไปที่ เอ้ย ไปที่ skin ครับ โอ้ย โทษ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ผมลงมาแล้ว แล้วก็นี่ เปิดอันนี้ขึ้นมา อันนี้ไม่ต้องมาสนใจมันครับ ลากแต่อันบนครับ ปึ๊บ รอครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ปิด เปิด Steam ขึ้นมา กดนี่ครับ Steam ตั้งค่า รูปแบบ ถ้าภาษาอังกฤษก็ไม่ไม่แน่ใจครับ น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง มาอันที่ห้าครับ แล้วก็นี่ครับ เลือก skin ที่คุณต้องการใช้ใน Steam ต้องการได้ต้องเริ่มการใช้งาน Steam ใหม่ กดเนี่ยครับ ปกติเป็น skin เริ่มต้นใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนภาษาภาษาอังกฤษดีกว่าวะ English อยู่ไหน English เจอแล้ว รอก่อนครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้ นี่ครับ ผมขอเปลี่ยนภาษา อันนี้ไม่เกี่ยวกับ skin นะครับ อังกฤษเดียว นี่ครับ พอเราลงมาฮะ เมื่อกี้จะมีแค่อันนี้นะฮะ นี่ครับ Blue Plus วี หนึ่งจุดห้า กดเข้าไปแล้วกดตกลง คุณมันต้องให้ restart นะครับ กดครับ รอสักครู่ครับ นี่ครับ เห็นไหม หน้าตาจะเปลี่ยนไปแล้ว เป็นสีฟ้าน้ำเงินสบายตา นะฮะ แล้วรอครับ นี่ครับ มาแล้วครับ อ่า หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปครับ อ๋อ เดี๋ยวผมดูให้ ภาษาอังกฤษ เฮ้ย ค้างครับ รอครับ no อย่าค้างสิจ้าลูก อือฮือ อือฮือ ค้างจริงด้วย เดี๋ยวฮะ ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ ค้างค้าง โอเคฮะ อ่าต่อ โอเคฮะ เมื่อกี้ผมลองปิด Steam แล้ว เฮ้ย มันยังจะค้างอีกเหรอ เออ ช่างมันแล้วกันครับ ปิดไปเลย เดี๋ยวลองลองอีกที ลองอีกทีนะครับ ปิดไป นี่ครับ มาที่ Steam ครับ Setting อ๋อ Interface ครับ Interface Interface คำว่า Interface นะครับ นี่คืออะไรวะ ช่างมัน นี่ครับ มา มาตรงนี้ select select the skin you wish Steam to use นะฮะ โอเค กดโอเคไปแล้วมันจะ restart นะฮะ ก็ติ๊กติ๊กตามมันไปแล้วกัน โอเคครับ สำหรับวันนี้นะฮะ โอ้โห ผมก็ดีใจนะครับที่โหลดได้ เอ่อ Camtasia นะฮะ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะฮะ กับคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ